สวัสดีครับ ผมช่างนายนะครับ ทีมงานทวีกิจรุ่งเรือง วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มารับชมงาน 100% นะครับ ว่ามีรายละเอียดงานและก็คอนเซปต์งานประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงของปารินของเรานะครับ ได้ให้ทางทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองนะครับ มาสำรวจออกแบบ แล้วก็ขุดจนเสร็จงาน 100% นะครับ คือปารินคือบอกคอนเซปต์เรานะครับ ว่าต้องการขุดแบบ บ้านสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ทางทีมงานก็มาสำรวจแล้วก็ออกแบบ กับ ปารินนะครับ จน แบบลงตัวแล้วก็ได้นัดวันลงขุด พื้นที่ทั้งหมดแปลงนี้นะครับ พื้นที่ทั้งหมด 3 ไร่ พิกัดนะครับ อยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับรายละเอียดคอนเซปต์งานของแปลงนี้นะครับ เป็น2ลูกนะครับ เพราะหน้างานไม่เป็นใจนะครับ คือขุดคลองแล้วเจอแต่หินแล้วขุดไม่เข้าขนาดถอดปีกนะครับ แปลงนี้นะครับใส่ปีกแค่เปิดชั้นแรกนะครับ ชั้นต่อไปคือขุดไม่เข้าก็ต้องถอดปีกเอาไว้นะครับ เพราะถ้าใช้ปีกคือปีกพังหมดนะครับ ครับลักษณะของแปลง นี้นะครับ บ้านสวนเกษตรผสมผสานพื้นที่3ไร่ตัวนี้คือ ลักษณะดินนะครับ ชั้นแรก50เซนนะครับ จะเป็น ดินทรายนะครับ ดินทราย พอลงจาก50เซนไปอีกนะครับ จะเป็นลูกรังประมาณ2เมตร50นะครับ แล้วก็ลงไปอีกคือจะเป็นดินเหนียวนะครับ ซึ่งเป็นดินที่ขุดเข้า ยิ่งลึกยิ่งขุดง่ายนะครับ แปลงนี้นะครับ คือจะมีลักนี่ครับ ลักษณะคือจะเป็นลูกรังเลยประมาณ2เมตร50 สเต็ปบอหลักบอ freeform นี้นะครับ ก็เว้าโค้งสวยงามนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ แปลงนี้นะครับจะมีอยู่3 step ด้วยกันนะครับ คือตะพักชั้นแรกแล้วก็ ตะพักชั้น2นะครับ แล้วก็ เจาะตรงนั้นอีกเป็นตะพักชั้น3นะครับ แล้วก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเมื่อวานนะครับ อันนี้น้ำก็ออกดีมากนะครับ น้ำใสสวยเลยน้ำไม่กร่อยมากนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดเราขุดบ่อ freeform ตัวนี้เสร็จนะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นโคกนะครับ เป็นโคกสร้างที่พักอาศัยนะครับ ถือว่า สูงประมาณ เมตร20 เซนนะครับ ตรงนี้ตรงโคกเราจะเน้นสูงหน่อย เพื่อจะทำงานอาคารนะครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ แล้วก็ตรงนี้2 step ตรงนี้เราอาจจะปลูกเป็นศาลาริมน้ำนะครับ ยื่นเข้าไปเสาเราอาจจะฝังตรง berm หรือตะพักชั้นที่3ชั้นที่2ชั้นที่1นะครับ เราก็ยื่นออกไปแล้วเปิดน้ำให้เต็มบ่อเหมือนเราก็จะอยู่เหมือน เราอยู่บนน้ำเลยนะครับ เพราะเราฝังเสาไปตามตะพักจนถึงตะพักชั้น3นะครับ แล้วก็ทำยื่น แผ่น นะครับแผ่นพื้น แล้วน้ำก็จะอยู่ใต้ราวติดกับราวก็ทำให้เย็นสบายนะครับ บวกกับบรรยากาศนะครับ ฝั่งนี้นะครับ คือบรรยากาศคือภูเขารอบเลยนะครับ สวยงามมากอยู่ใกล้ๆแปลงนะครับ คือเราก็ขุดบ่อฟรีฟอร์มนี้เสร็จนะครับ เราก็เชื่อมด้วยคลองไส้ไก่ เชื่อมจากบ่อหลักบ่อนี้นะครับ เชื่อมไปจนสุดท้ายแปลง พอสุดท้ายแปลงครับ เราก็จะขุดบ่อนะครับ แต่ก่อนคือคลองจะมารอบฝั่งนี้แต่เนื่องจากหน้างานไม่เอื้ออำนวยนะครับ คือมีหินก้อนใหญ่ขุดไม่เข้า เราก็ต้องดัดแปลงปรับเปลี่ยนตามหน้างานตามความเหมาะสมให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วเราก็ได้ขุดเป็นบ่อสี่เหลี่ยมนะครับ บ่อสี่เหลี่ยม พื้นผ้านะครับ ก็กลายเป็นมีบ่อกักเก็บน้ำด้วยกัน2บ่อ นะครับ แล้วก็โคกที่พักอาศัยเราก็ เหลือเฟือนะครับ เพราะฝั่งสระฝั่งนั้นก็กว้าง 15 เมตรเลยนะครับ จากขอบฝั่งนั้นสุดจนมาเข้ายังบ่อสี่เหลี่ยมครับก็ถือว่ากว้างโคกฝั่งนั้นก็กว้าง โคกตรงกลางคือจะกว้างสุดนะครับ แล้วโคกตัวนี้ก็ เหลือเฟือนะครับ ไว้สำหรับทำ ศาลาริมน้ำได้เลยนะครับ แปลงนี้ก็ป๋ารินของเรานะครับ ได้ดูแลทีมงานเป็นอย่างดี ซื้อกับคงกับข้าวแล้วก็เครื่องดื่ม อาหารการกินคือ เยอะมากๆนะครับ ซื้อมาบริการตลอดดูแลทีมงานเป็นอย่างดีนะครับ ต้องขอบคุณ ป๋าดินมากๆครับที่ดูแลทีมงานเป็นอย่างดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่สนใจขุดนะครับ โคกหนองนา ทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองครับ ยินดีไปสำรวจออกแบบ แล้วก็พร้อมทั้งขุดนะครับ โทรมาปรึกษาได้นะครับ ช่างในกับช่างนักนะครับ เบอร์โทร 0982201685 ก็เบอร์โทรช่างในนะครับ ไว้ในวิดีโอนะครับ ก็ add ไลน์หรือ QR code ได้เลยนะครับ ปรึกษาสอบถามได้ตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างในช่างนักทีมงานทวีกิจรุ่งเรือง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม